คือหน้ารถผมอ่ะมันจะไม่ดูดถนนมันจะประงาบประงาบพอได้ได้นั่งไปกับรถตู้ของลูกค้าของพี่เขาคันเนี้ยรู้สึกมันแตกต่างกันมากเลยแต่พอขี่คันเนี้ยมันดูดถนนแล้วมันเข้าโค้งได้คมกว่าเดิมกว่าเดิมที่เป็นอยู่อีก
ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็คือมาสัมภาษณ์นะครับในส่วนของรถคันนี้เป็นนี่เป็น Ventury ดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นดีเซล อันนี้ก็คือซื้อรถมาตอนแรกแล้วความรู้สึกเป็นไงพี่ตอนขับตอนแรกเลยที่ยังไม่ทำอะไรเลย
ก็มันมันโยนมันย้วยครับขี่แล้วมันไม่กระชับมือ
อ่า ขี่ขี่แล้วไม่กระชับมือแล้วไม่มั่นใจก็เลย
ไม่มั่นใจไงมันแกว่ง
ก็เลยเข้ามาที่ Vanshop
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็ได้เปลี่ยนโครงหน้ากันโครงหลังแล้วก็
อ่า
torsion bar ก็เปลี่ยนเป็น step step ไปมันก็ทุก step มันจะดีขึ้นขึ้นตามตามของของที่เปลี่ยนไปฮะอย่างเช่นกันโคลงหน้ากันโคลงหลังก็ทำให้มันกระชับมากขึ้นแล้วผมก็เข้ามาเปลี่ยนที่ torsion bar อีกมันทำให้กระชับมากขึ้นเพิ่มไปอีกก็คือพูดรวมๆกันเลยคือมันดีดีขึ้นจากรถเดิมๆมันขี่แล้วมันปลอดภัยคือเข้าโค้งหรือว่าโค้งหักศอกหรือขี่ระยะทางไกลๆมันจะขี่มันขี่ได้ดีมากคือมัน smooth มาก
ครับ แล้วก็วันนี้เข้ามาทำอะไรครับ
วันนี้เข้ามาเปลี่ยนแหนบแหนบ
เข้ามาทำแหนบนะ ก็คือเข้ามาเพิ่มเติมในส่วนของแหนบแหนบด้านหลังแหนบตัวนี้ก็คือเป็นแหนบสำหรับเวนจูรี่ที่แก้ปัญหาในส่วนของเวนจูรี่ที่มีอาการย้วยจริงๆมันมันจะทำงานร่วมกันทั้งหมดทั้งโช้คทั้งแหนบแล้วก็กันโคลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนที่ Vanshop ก็จะทำให้แต่ละ step เนี่ยมันจะคนที่จ่ายตังค์เนี่ยเห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจน แต่ละ step ทีนี้บังเอิญว่าบังเอิญว่าวันนี้พี่เขาพอดีผมต้องไปลองรถคันนี้นะครับ ไปลองรถลูกค้าลำนี้นะครับ ไปลองรถลูกค้าก็เลยชวนพี่เขานั่งนั่งข้างๆไปด้วยว่า จะได้ลองดูด้วย เพราะว่าคันนี้ทั้งสองคันเนี่ยทำ step เดียวกันเลย ก็คือเป็นเป็นโชเออเป็นตัวเอ่อ torsion bar ระบบการสะเทือนแล้วก็ระบบของตัวกันโคลงตัวเดียวกันเลย ต่างกันอยู่แค่อย่างเดียว
คือโช้คหน้าครับ
โช้คนะครับ แล้วเป็นไงบ้างไปขับโช้คคันนี้
คือขับโช้คคือด้วยผมอ่ะคือขี่รถของตัวเองคันเดียวแล้วก็ไม่เคยลองของใครเลยไม่เคยขับรถตู้คันไหนเลยพอได้ได้นั่งไปกับรถตู้ของลูกค้าของพี่เขาคันเนี้ยรู้สึกมันแตกต่างกันมากเลยคือหน้ารถผมอ่ะมันจะไม่ดูดถนนมันจะประงาบประงาบแต่พอขี่คันเนี้ยมันดูดถนนแล้วมันเข้าโค้งได้คมกว่าเดิมกว่าเดิมที่เป็นอยู่อีกผมก็คิดว่ารถตู้ผมเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ ตอนแรกใช่ไหมคิดว่ารถตู้มันก็คืออารมณ์มันต้องเป็นแบบพังงาบพังงาบแบบนี้
อย่างนี้แหละเออ
เรียกว่า ขับไปแล้วมันก็จะเด้งเด้ง
เด้ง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 อย่างนี้แหละแต่พอได้มานั่งคันนี้ที่เขาเปลี่ยนโช้คหน้าไป
อ่าแต่
มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่
คนละเรื่องเลย
มันต้องเป็นอย่างนี้
เพราะแกคือเมื่อกี้ที่ขับไปนะครับพี่เขาก็นั่งนั่งนิ่งๆผมก็เอ้ยพี่เขาเป็นอะไรเปล่าวะพี่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเปลี่ยนเลยดีหรือเปล่า นะก็เลยพอดีเมื่อกี้เช็คของแล้วคือของ ของหมดนะครับของหมดเพราะว่าช่วงนี้ Ventury ทำค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากแล้วก็ feedback ที่ทำไปแล้วมันค่อนข้างดีถามกลับนิดนึงว่าเนี่ยเอ่อจ่ายเงินไปนี่นี่มาจ่ายหลายรอบแล้วนะมาทำมาทำหลายรอบแล้วไอ้ที่ทำนี่คือ ไม่ได้ไม่ได้มาแก้นะครับมา
มาทำเพิ่มมาเติม
มาทำเพิ่มนะครับมาทำเพิ่ม
อ่า
ก็จะเป็นตัวนี้นะครับลองดูนะครับแล้วก็เดี๋ยว นี่เข้ามาอีกคันหนึ่งละนะครับก็เดี๋ยวยังไงฝากด้วยนะครับในส่วนของ เอ่อตัวรถ Ventury ถ้าเกิดว่า รู้สึกว่ามีปัญหาเดียวกับพี่เขาลอง Vanshop เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับจะได้ ลองใช้งานดูนะครับขอบคุณครับ